หวยลาวพัฒนานะคะลาวพัฒนาต่องวดเลยนะคะวันนี้แอดก็กลับมาถึงบ้านแล้วลาวพัฒนางวดวันที่6ตุลานะคะ2566นะคะ แอดให้เด่น5นะคะ เด่น5เด้อจ้า งวดที่ผ่านมาน่าเสียดายมากนะคะ82เรา82ของเราเนาะ มา29นะจ๊ะ ฟังความฝันดีกว่าเมื่อคืนฝัน แต่ว่าตามจริงแล้วคิดว่าจะ82เนาะ9มาเยอะมาก ใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะคะผลออกนะคะผลออก92 96 29นะคะ เป็นไง มาเยอะไหม9มาเยอะไหม มาเยอะมากนะคะ มาลุ้นกันว่า9ยังคงอยู่ไหมเนาะ แอดให้เด่น5นะคะ ตัวนี้เป็นผลออกนะคะผลที่ผ่านมาเนาะบางท่านอาจจะเพิ่งเข้ามาติดตามนะ แต่งวดก่อน2งวดก่อนงวดนี้เนาะ27 98 62นะคะ ถ้ามาแบบนี้ของเราหลุดไปแต้มหนึ่งน่าเสียดายมากเนาะ8228นะ แอดก็เน้นลืมบอกเน้นให้นะมาดูสูตร3ยอดของเรางวดนี้ ให้เด่น5นะคะเด่น5ลองวิเคราะห์ดูนะคะ มี5มี6มี1ตัวเลขมาแค่นี้นะคะ ทำมาตั้งนาน งวดที่ผ่านมานะคะมาอยู่นะ96แต่แอดไม่ได้ให้เนาะไม่ได้ให้ในสูตรนะ ไม่ได้ให้ ในสูตรนี้ นะคะ จะบอกว่าเอาความฝันก็ได้นะ ฝันว่าปิงเกาะขาเนาะ แต่เมื่อคืนฝันแบบนี้นะฝันแบบนี้ เดี๋ยวรอลงเป็นเลขฝันอีกต่างหากเนาะคลิปจะยาวไปเนาะ เลขฝันรออีกคลิปหนึ่งนะคลิปนี้ขอเป็นเลขสูตรก่อนเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณทุกครั้งในการรับชมนะคะเป็นแค่เพียงแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลลาวนะคะ ก็เอาไปวิเคราะห์ก่อนนะเราวิเคราะห์ด้วยนะตรงกับวันศุกร์โอ้ยมันก็มีจันทร์พุธศุกร์เนาะ ไม่รู้จะว่ายังไง ดูว่าข้างขึ้นข้างแรม วันที่6ตรงกับแรมนะคะ ตัวเลขเรามาแค่3ตัว ช่วงนี้ตามจริงแล้วนะออกส่วนมากจะออกวันมงคลนะ วันมงคลนะเดือนนี้เอาจริงๆออกวันมงคล เดือนนี้ก็เป็นเดือนกินเจนะคะ แอดงดเนื้อสัตว์ประมาณ2เดือนนะคะแอดเริ่มงดวันที่7ถึงวันที่23เดือนหน้าเลยแอดงดนะวันพระตรงกับวันพระพอดีเพราะว่าไปเที่ยวแล้ว แอดก็เลยตั้งสัจจะไว้นะคะแต่ว่าก็คือ YouTube หรือว่าเกี่ยวกับตัวเลขก็ขอเพิ่นอยู่ว่าเป็นงานนะคะแล้วก็ลงเนาะเป็นแนวทาง ก็ขอเพิ่นเอานะ แต่งดเนื้อสัตว์2เดือนแอดเคยงดเนื้อสัตว์นะคะเคยงด3เดือน เราก็ต้องกินวิตามินไปด้วยนะเพราะว่าถ้าเราคือมันร่างกายมันไม่ครบ อะไรนะ5หมู่เนาะ เด่น5 5ในตารางนะคะก็จะมี50 51 53 54 57 58 59อันนี้คือไล่ให้ดูนะ เอาตารางอะไรเนี่ย วันศุกร์ข้างแรม50เดี๋ยวนะคะ อันนี้คือเลขวันนะวัน อันนี้เลขวันนะ อันนี้วันหมายถึงว่าวันศุกร์5ก็จะมี50อันนี้คือเอาเลขประจำวันมาให้ดูด้วย เดี๋ยวงวดที่ผ่านมาวันพุธเดี๋ยว วันพุธเด่น8 8 5 8 8 8 9 9 2 29มี29มี28 29เนาะ เราไม่ได้เน้น2ด้วยไง ก็จะมี50อันนี้คือเรามาลงให้ดูเฉยๆนะประจำวัน53 55แล้วก็56นะคะเราจะมาเปรียบเทียบกับสูตรของเรานะคะสูตรของเราก็จะมา56นะคะแอดเน้น2ชุดนี้ แต่ให้ระวังด้วยนะ1ถ้าใครชอบ1นะก็จะมี15แล้วก็16ระวัง19ด้วย ระวังกลับหัว อันนี้คิดเอง วันศุกร์วันที่7อันนี้คือเด่น5ประจำวันนะมี50 53 55 56 56 4ชุดนะ อันนี้ก็คือเลข1ที่แอดจับเอง นะ เพราะว่าตัวเลขมา3ตัว ใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านเนาะทั้งหมดทั้งปวงบุญดวงวาสนาของตัวเราตัวนี้เป็นเลขสูตรนะ แต่แอดชอบเบิ้ลนะ เพราะว่าสุดแล้ว สังเกตว่า เบิ้ลนี่จะมา 4-5 งวดแล้วไม่มานะสังเกตว่า929แล้วก็ตัวนี้ก็มาลง9อีกนะ ลุ้นกัน5จะมาไหม แอดชอบชุดเดียวเลย เบิ้ล แอดถ้าชอบก็คือแอดก็จะเน้นเนาะ3ตัวหน่อยงวดนี้3ตัวหน่อย3ตัวหน่อยนะ อันนี้3ตัวของเรานะ ใครชอบก็ตามนะคะขอให้ทุกท่านมีโชคด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะ เอาไปวิเคราะห์ไตร่ตรองนะคะโปรดใช้วิจารณญาณทุกครั้งในการรับชมด้วยนะคะลงเร็วหน่อยนะคะ งวดที่ผ่านมาก็จะลงเป็นคลิปแล้วก็เสียงให้เพราะว่า แอดก็ ไปทำบุญมานะคะก็สาธุสาธุนะคะแล้วก็ วันที่8ก็ทำโรงทาน เกี๊ยวกุ้ยช่าย นะคะ ไปพระธาตุหมื่นหินพูดได้เนาะพูดออกได้เนาะ ก็สาธุสาธุด้วยนะคะ มาบอกแบ่งบุญ นะคะแบ่งบุญสาธุด้วย นะคะ จะทำเกี๊ยวอะไรเกี๊ยวกุ้ยช่ายนะคะกุ้ยช่ายก็อยู่ที่บ้านนะคะ บ้านเราเองนะคะ กำลังดู ข้างแรม ข้างขึ้นข้างแรมวันศุกร์ 1ก็จะมี16ของเราอยู่นะ เผื่อใครชอบ1เนาะ ไปตามเลขฝันแอดหน่อยนะคะเดี๋ยวแอดจะเล่าลงนะคะว่าจะมาในสูตรนี้ไหมเนาะ ขอบพระคุณมากๆนะคะใครที่เข้ามาติดตามนะคะลงเร็วนิดนึงงวดนี้